คู่บ่าวสาวเมื่ออยู่กินกันมาเนี่ย ก็จะต้องมีความรู้มีความเข้าใจว่า เราอยู่กัน แค่ชั่วคราวระยะหนึ่ง ความเป็นหนุ่มเป็นสาว ก็ชั่วคราวระยะหนึ่งเท่านั้น การที่เรามาอยู่แต่งงานมันมาตามบุญตามกรรม ตามที่เราได้เคยอยู่เคยอาศัยร่วมกันมา ชีวิตก็มีความสุขบ้างมีความทุกข์บ้าง ถ้าคู่ไหนเคยทำบุญมาเยอะ ชาตินี้ก็ค่อยๆหาทางออก มีงานมีอาชีพ มีเงินมีทองมีความร่ำรวย บางคู่อาจจะขัดสน เพราะว่า เวลาทำบุญแล้วเสียดาย ฉะนั้นเราจะต้องวางแผนชีวิตของเรา วางแผนระยะยาวและระยะสั้น ระยะสั้นก็เราจะต้องแก้ปัญหาในแต่ละวัน ในแต่ละวัย แก้ปัญหาระยะยาวก็คือ เราจะอยู่อย่างนี้ไม่ได้ ต่อไปก็ต้องแยกทางกันสร้างบารมี ไปนิพพาน เราแต่ละคนที่มาจากสวรรค์ ส่วนมากก็จะนัดกันมา นัดกันมาแบบไหน ก็เราไปบอกพระอินทร์ บอกเทวดาผู้มีศักย์ใหญ่ว่า เราจะมาเกิดในช่วงไหนดี มาเกิดในช่วงที่โลกมนุษย์ มีความเจริญด้านไหน เราก็บอกเขามาว่าจะมาทำอย่างนั้นอย่างนี้ บางคนก็มาจะมาเป็นครูมาสั่งสอน บางคนก็มาสร้างบารมีโดยการแจกของ บางคนก็สร้างบารมีด้วยการ ให้สิ่งของต่างๆช่วยเหลือผู้ประสบทุกข์ประสบภัย ยกตัวอย่างเช่น พระพุทธเจ้าของเราจะลงมาเกิดมาสั่งสอนสัตว์ ก็ต้องดูความพร้อมของมนุษย์ หรือแม้แต่ พระนางสิริมหามายาหรือนางมัทรี ก่อนจะลงก็ลามาว่าจะมาทำอะไร มาเป็นใคร มาเป็นแม่ของพระโพธิสัตว์ จะมาช่วยเหลือราษฎร ท่านก็ทำเสร็จท่านก็กลับไปสู่ ภพฐานดุสิต หรือแม้แต่พระโพธิสัตว์ได้หลายองค์ จะเกิดมาช่วยเหลือโลกมนุษย์ สร้างความสุขความเจริญให้กับโลกมนุษย์ แล้วก็ลาจากโลกนี้กลับสวรรค์ ฉะนั้นพวกเราที่เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย เราต้องคิดทำความดีอยู่ตลอดเวลา ความดีที่เราจะทำมีอะไรบ้าง ให้คิดว่าการรีบทำความดีเหมือนกับคนที่ ขึ้นรถโดยสารรถไฟรถทัวร์ ซึ่งบางทีช้าไปนาทีเดียวเขาก็ไม่รับถูกปรับ หรือเหมือนกับคนที่ป่วยใกล้ๆใกล้ๆจะตาย หมอบอกว่าอีกนาทีสองนาทีเขาก็ไปแล้ว ถ้าเรามัวไปอยู่ที่บ้านมัวไปอยู่ที่ทำงานอยู่สถานที่ท่องเที่ยว มันก็ไปไม่ทัน ฉะนั้นให้ทำความดีเหมือนกับ บุคคลที่ มีความเสี่ยง ที่จะ ต้องขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่ง เพราะบางสิ่งบางอย่างเนี่ย ช้าไปหนึ่งนาที ช้าไปสองนาที ช้าไปห้านาที เขาก็ไม่รับ ฉะนั้นเมื่อสวรรค์เปิด โลกมนุษย์มีความสุขมีความสบาย ไม่เจอศึกสงคราม พวกเราก็ยังพอกินได้อยู่ได้ ถ้ามีความสันโดษพอมีพอใช้พอจ่าย การสร้างบารมีของเราก็จะไม่มีปัญหาทำได้ทุกเมื่อ เราอยู่กับ คู่ครองเนี่ยมันอดไม่ได้ ที่จะต้องมีการกระทบกระทั่ง เพราะว่าเราแต่ละคนเนี่ยยังเป็นปุถุชน ปุถุแปลว่าผู้หนา ยังมีกิเลสหนา เราจะทำให้ใครโกรธอย่าลืมไปว่าเขาก็มีกิเลสเหมือนกัน ยังมีความโลภโกรธหลงเราเองก็มี ฉะนั้นจงสร้างบรรยากาศดีๆ อย่าสร้างบรรยากาศ ที่เป็นความโกรธ บรรยากาศแห่งความขุ่นเคือง บรรยากาศแห่งความอิจฉาริษยา เพราะเป็นบรรยากาศที่ไม่ดี เพราะเราสามารถจะสร้างบรรยากาศหรือสร้างโลกนี้ให้น่าอยู่ได้ โดยจิตใจของเราเอง พอเรามีจิตใจดีแล้วเนี่ย เราก็สามารถจะทำสิ่งแวดล้อมให้ดีด้วยคำพูดคำจา หรือการกระทำที่ออกมา เพราะทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆเขารอบๆตัวเราที่มันออกมาดีหรือไม่ดีเนี่ย มันอยู่ที่ใจเราออกแบบ ใจเราออกแบบก็พูดออกมาดีๆ ทำแต่เรื่องดีๆ ปรับปรุงการทำงานสิ่งที่ดีนั่นเอง